ถึงตาแอน ทองประสมตอบดราม่าไม่ชวนเบลล่าเล่นละครแล้วค่ะ นางเอกผู้จัดคนดังแอน ทองประสมชี้แจงกรณีมีแฟนคลับตั้งกระทู้ในเว็บดังทำไมไม่เคยร่วมงานกับนางเอกร่วมช่องเบลล่ารานี ทั้งๆที่อยู่ในช่องเดียวกัน แต่ทำไมถึงไม่ยอมทำงานด้วยกันทำเอาหลายคนคิดว่าไม่ถูกกันหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ทางฟากสาวเบลล่าออกมาตอบแล้วค่ะว่าเคยถูกชวนร่วมงานแต่คิวไม่ว่างตรงกัน โดยผู้จัดคนดังได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ยอมรับว่างงกับดราม่าที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ก็เคยชวนเบลล่าแล้ว แต่เป็นเพราะว่าคิวว่างไม่ตรงกัน ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้ เพราะไม่ได้ประกาศออกสื่อว่าสนใจ งงแต่ก็พอเข้าใจค่ะ เพราะที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในวงจรการถ่ายทำเดียวกัน อยากให้ระวังกันปั่นข่าวพวกนี้ เพราะอาจทำให้ฝั่งแฟนคลับของเบลล่านั้นไม่ชอบตนก็เป็นไปได้ค่ะ จริงๆแล้วหลังบ้านทั้งคู่ก็ยังมีความเอื้ออาทรต่อกัน ที่สาวเบลล่าเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับเบลล่าเป็นการส่วนตัว แต่ถ้ามีคนถามก็ตอบตามปกติ เพราะถือว่าตนไม่ได้ทำผิดอะไรค่ะ ซึ่งงานนี้เองหลังจากมีดราม่าไปแล้วหลายคนก็สงสัยว่า หลังจากนี้จะมีงานร่วมกันไหมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเบลล่านั้นงานเยอะมาก เป็นที่หมายปองของผู้จัดหลายคน แต่ถ้ามีบทที่ตรงใจก็นึกถึงเบลล่าอยู่แล้ว ส่วนที่ฝั่งเบลล่าบอกว่าเตรียมฟิตร่างกายมาเจอกับผู้จัดสุดเนียบ เจ้าตัวก็ขอแก้ข่าวว่าช่วงนี้มีลดความเข้มลงบ้างแล้วค่ะ แต่อาจจะเพราะนักแสดงใหม่ๆที่ยังไม่ชินกับการทำงาน ที่ต้องจริงจังของตนเลยคิดว่าดุ แต่จริงๆแล้ว ถ้านักแสดงทำไม่ได้แบบที่หวังก็แค่เตือน หรือให้ไปเรียนเพิ่มยืนยันว่าไม่ได้ดุไม่ได้ด่าแต่อย่างใดค่ะ